อืมเพราะว่าตอนนั้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนใบมันหยิกนะพ่อตรงนั้นเนาะ
นานๆช้าก็ โอ้หยิบไปเลยนะก็
เพราะว่าเพลี้ยอ่าเพราะมันเป็นพื้นที่เดิมก็เป็นพื้นที่อ้อยด้วยอะไรด้วย
โอ้ยแล้วก็อีแปลงอีแปลงนั้นมันเป็นอยู่แปลงเก่ามันเป็นมาใกล้แปลงเก่าไม่ได้ถ่ายทิ้ง
ก็เลยอ่า อืมอืมอ๋อ
รถมันไม่ว่าง
พื้นที่อมโลกแต่ตอนนี้ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือปลูกใหม่
ใช่
อันนี้แตกต่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ปลูกใหม่
ไอ้ตรงนู้นก็คือปลูกซ้ำแต่ตอนนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ปลูกใหม่
อืม
เนี่ยผลผลิตก็เลย ดีเนี่ยตั้งพุ่มดีสวยดี นะครับลักษณะใบอะไรเงี้ยพ่อว่าเป็นยังไงบ้างพ่อ ลักษณะใบ โอเคดีไหมครับอันนี้คือพ่อพ่อพ่อเป็นมือใหม่หรือว่าเป็นมือเก่า
ใบมันดี
ปลูกมานานหรือยังพ่อ
คือคือไอ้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 พวกเนี้ยเพิ่งปลูกแต่ก็เคยปลูกมาตั้งตั้งนานแล้วแต่เป็นเป็นพื้นเมืองเคยอยู่แต่แต่อยู่นครสวรรค์แล้ว
อืมแต่ก็เคยปลูก อืม ครับผม
มาอยู่ที่นี่ก็ก็มาปลูกพริกพวกไอ้จินดาพวกอะไรนี่แหละ
อืม
แต่ว่าไอ้พริกรสน้ำเนี่ยเพิ่งจะเริ่มนี่เนี่ย
ตอนนั้น จะเป็นตัว ไอ้คู่ดกเนาะกับตัวไอ้คู่ดกกับตัวเร่งการเจริญเติบโตตัวไวโทนิกนะครับ
คู่ดกคู่ดก นะ
ตัวนี้ก็เนี่ย แล้วก็ยาบำรุงแมลงพ่อควบคุมแมลงได้ดีมากแล้วก็ใช้ชุดคู่ดกไวโทนิกเนี่ยก็ ดอกมาเต็มดอกมาเยอะ ตอนนี้ราคาโอเคนะพ่อเนาะยังโอเคอยู่
อืม
อันนี้เก็บเม็ดเขียวหรือเม็ดแดงครับพ่อ
เขียวเขียว
เม็ดเขียวเนาะโอ้ยอ่านี้นะครับดูนะครับผลผลิตนี่ก็คือเม็ดที่มองมองยากก็คือสีเหมือนกับใบนะครับเนี่ย สีเหมือนใบ
ดูดูต้นตรงโน้นดินู่นนู่นนู่น
โน่นโน่นตรงโน้นโอ้ตรงโน้น
อ่าเดินเข้าไปดูในสวนดีกว่าครับพ่อ
อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูก็ได้ครับพ่อ
เออ
อ่า
เดี๋ยวพ่อชี้ให้ผมดูนิดนึงว่าต้นไหนที่
นี่ ริมไซด์มันดินมันไม่ดี
อืมเม็ดดี อืม
มันเดียวอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่นี่ นี่นะครับอันนี้คือเม็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ผสมกับไอ้ใบด้วยแล้วก็ดอกชุดใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ดอกชุดใหม่ก็เริ่มมาเยอะอยู่ อืม โอเคเลย อืม นะครับ
อีนู้นเพิ่งจะออกจากกระป่าข้าวโพดดูละ
อืม
ข้าวโพดก็ไม่ได้หนอนเจาะ
ครับผมอ่านี้พ่อแนะนำตัวหน่อยพ่อคุยกันมาตั้งนานพ่อพ่อชื่ออะไรครับ
เออโกศลหานพล
พ่อ อ่าพ่อโกศลหานพล
อืม
เป็นญาติกับพ่อผู้ใหญ่สมชาย
ครับ
หานพลนะครับ
เออแล้วเป็นสมาชิกอบต
อ่าก็คือเป็นกลุ่มที่ปลูกพริกกันหลายเจ้าเลยพื้นที่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกพริกกันแล้วก็เป็นมือใหม่กันด้วยก็เลยทีมงานก็เลยมาแนะนำยานะครับให้พ่อใช้
อืม
พ่อก็รู้สึกว่าพึงพอใจ
ครับพึงพอใจ
ก็คือพึงพอใจในในระดับไหนพ่อประมาณว่าถ้า ถ้าให้คะแนนความพึงพอใจเนี่ยตั้งไว้สิบคะแนนนะพ่อจะได้เท่าไหร่ได้พ่อพ่อจะให้สักเท่าไหร่ได้ ความพึงพอใจของเข้แดง
มัน มันก็น่าจะถ้าถ้าหน้าฤดูนี้มันก็ ถ้าถ้าสิบก็ขาดนิดหน่อยประมาณเนี้ย
<laughs> ขาดสิบนิดหน่อย
เออ เออ
ก็ประมาณแปด
จะจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันมันก็มันก็มีบ้างไง
อ่าใช่ ใช่ มันก็ต้องมีบ้างพ่ออาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เนี่ยแปดคะแนนถึงเก้าคะแนนเนี่ย
ครับครับเออเออไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อืมอยู่ประมาณนั้นแหละก็
มันก็โอโอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วพ่อ อย่างพ่อใส่ใจนิดนึงเนี่ยใส่ใจดูแลมันเนี่ย มันก็ได้ผลผลิตที่ดีได้หลายรอบ
ครับครับ
อย่างว่าได้หลายรอบได้ได้ฟื้นฟูไปด้วย เพราะว่ายาของเข้แดงไอตัวอ่าชุดคู่ดก
อ๋อ
หรือช่วยเพิ่มผลผลิตตัวนี้เนี่ยมันก็ยืดระยะการเก็บเกี่ยวได้ด้วยเนาะ
ครับครับ
ครับผม ก็วันนี้ก็ขอรบกวนพ่อกุศลเพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณพ่อมากที่ให้ข้อมูลดีๆนะพ่อเนาะสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับ
อืม